การ reboot ตัว ONU ทำได้ สาม วิธี วิธีแรกก็คือเดินไปที่ตัว ONU เลยนะครับ แล้วก็สั่งเปิดปิดโดยตรงเลยนะครับ โดยปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านหลัง วิธีที่ สอง เราก็แค่ fix ไอ พี เครื่อง พี ซี ของเราให้ตรงกับ ไอ พี ของตัว ONU หลังจากนั้นเข้าไปที่ ไอ พี ของตัว ONU โดยตรง แล้วก็สั่ง reboot ได้เลย และวิธีที่ สาม ที่เราจะใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ก็คือการสั่ง reboot จาก Wi-Fi เราจะเกาะสัญญาณตัว ONU ที่ปล่อยมาเนี่ยคือ ศูนย์ สาม WAN สองจุดสี่ จี เป็นสัญญาณของตัว ONU โดยตรงเลย เชื่อมจากตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่ง reboot นะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราปิดแลนก่อน disable ไป ปิดไปเลยนะครับ ตัดการเชื่อมต่อแล้ว จะเป็นรูปโล่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเชื่อมสัญญาณก่อนนะครับ connect ไป Wi-Fi ตรงนี้เราไม่ต้อง fix ไอ พี นะครับ เราปล่อยเป็น ดี เอช ซี พี ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราเตอร์แจก ไอ พี อะไรมานะครับ กด status เช็คดู detail นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไอ พี หก gateway เป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เมื่อได้ ไอ พี มาแล้วนะครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ใส่ ไอ พี ที่ตัวเราเตอร์ไปเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วกด enter เข้ามาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหน้า Authent ก่อนนะ username กับ password นะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็แนะนำให้เดินไปดูนะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์แปะอยู่ด้านใต้ของตัว ONU นะครับ กดใส่ไปเลย โค้ดตรงนี้นะครับ ใส่เป็นแผนภาพที่เห็นด้านล่างนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใส่ให้เหมือนกันนะ ไม่ต้องเว้นว่างนะครับ ใส่ตัวติดกันได้เลย ล็อกอินนะครับ แต่ถ้าใครยังมองไม่ชัดก็กด refresh ตรงนี้นะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไป เข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันเยอะแยะเลยนะครับ วิธี reboot นะครับ หน้าที่เขียนว่า System Tools นะครับ การใช้งานของแต่ละอุปกรณ์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะ แต่ก็จะคล้ายๆกัน ของ สาม บี บี ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีคำสั่งนี่ครับ ช่องแรกเลยที่เขียนว่า restart ให้เรามากดที่ตรงนี้เลย restart นะครับ ปึ้งไปเลย แล้วก็กดตกลง อ่ะหน้า restart จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินไปสังเกตที่ตัว ONU เนี่ย ไฟจะดับไปนะครับ เพราะว่ามันกำลัง reboot ตัวเองอยู่นะครับ ถ้าใครไม่มีคำว่า restart บางรุ่นก็อาจจะเป็นคำว่า reboot ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะขึ้นว่าเริ่มใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนคำว่า restore กับ reset อันนี้จำไว้เลยนะครับ ห้ามกดนะครับ มันไม่ใช่การ reboot restore คือการคืนค่าไปยังจุดจุดหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน reset มันคือการคืนค่าโรงงานเลยนะครับ ซึ่งเราห้ามกดนะครับ ถ้าเรากดไปอาจจะต้องให้ช่างเข้ามาที่บ้านเรานะครับ เพื่อตั้งค่าใหม่
สตาร์ทไปแล้วนะครับ ไฟจะหายหมดนะครับ ยกเว้นไฟ power นะ ก็ระหว่างนี้เครื่องกำลัง reboot ตัวเองอยู่นะ ก็รอไปก่อนนะครับ ไฟ พี โอ เอ็น มาแล้วนะครับ ไฟแลนมาแล้ว เหลือไฟ WAN อีกดวงนะครับ โอเค ไฟ WAN มาแล้วครับ ติดครบแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับไฟที่ตัว ONU ก็ขึ้นมานะครับ ครบแล้วก็ให้เรามาเปิด Ethernet นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อผ่านแลนนะครับ Wi-Fi ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ว่าออกเน็ตได้หรือเปล่านะครับแลนมาแล้วเปิดหน้า Google ก็ได้การเชื่อมต่อเรากลับเข้ามาแล้วนะครับ